ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก ถ่ายทอดสดจาก Max มวยไทยสเตเดียม pattaya และพบกับ สอง พิธีกร จูน The Champion มวยไทยตัดเชือก และแซม Max มวยไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจูนยนต์การหรือว่าที่รู้จักกันตอนนี้แล้วนะครับ จูน The Champion ครับ
และผมดลเดชเทียมทันหรือว่าแซม Max มวยไทยครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คือรายการโปรดของท่านผู้ชมทั้งประเทศแล้วนะครับ ช่วงเวลาจากนี้ไปครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีช่อง แปด เพื่อนคุณทุกที่ร่วมกับบริษัท Max มวยไทยจำกัดครับกำลังนำเสนอการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยไทยที่มันที่สุดนะครับ กับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก
Welcome, ladies and gentlemen. It's time for the champion Muay Thai at Max Muay Thai Stadium in Pattaya. Presented to you by Max Muay Thai Team every Saturday night at seven twenty p m on Channel eight. And I'm your host tonight. This is Jun Yonagan and Sam Max Muay Thai.
ท่านผู้ชมครับรายการนี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจ และผมพูดอยู่ทุกสัปดาห์นะครับว่ารายการนี้จะทำให้ท่านผู้ชมรักมวยไทยนั่นเองครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ของรายการแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะได้แชมป์คนที่ สี่สิบเจ็ด ของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับกับการแข่งขันชกมวยไทยรูปแบบใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับ มวยไทย สาม ยกไม่มียืดเยื้อไม่มีติดชึ่งแน่นอนครับ
Here at Max, we have three round bout of non-stop aggressive action rather than the traditional five round bout. Tonight's tournament has four boxers battling it out for the ultimate prize of fifty thousand baht cash and the champion belt.
เราถ่ายทอดสดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงจาก pattaya กลางนะครับสนาม Max มวยไทยสเตเดียม pattaya นะครับคนไทยชมฟรี ตอนนี้เนี่ยก็ยังพอมีที่นั่งจับจองกันได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวมวยต่อยแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูนะครับว่าสนามนั้นเต็มเป็นพลึกไปหมดนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมวยรายการนี้นะครับยังมีเงินรางวัลอัดฉีดให้นักกีฬาด้วยน้องแซมถ้าต่อยมันรับรางวัล fighter ห้าพัน บาท ถ้ามันมากรับรางวัล super fighter หนึ่งหมื่น บาท
Each fighter had a chance of winning a prize if their performance in bout is particularly ex- exciting with an initial prize of five thousand baht and a luxury reward of ten thousand baht. Now, introducing all the fighters for the evening.
ตื่นเต้นไหมฮะน้องแซมครับวันนี้ดูพูดคล่องนะ
มากครับตื่นเต้นทุกครั้งที่มายืนตรงนี้
พี่มีวิธีแนะนำครับถ้าตื่นเต้นมากๆเลยรู้ไหมทำยังไง
ทำไงครับพี่จูน
ไปให้นักมวยต่อยสักทีสองทีหายตื่นเต้นแน่นอน
ไม่น่าจะดีครับพี่
เอาล่ะท่านผู้ชมครับผมเห็นโฉมหน้านักมวยแล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านอีกหลายล้านคนอยากจะเห็นเหมือนกันครับว่าวันนี้มีสุดยอดฝีมือนักชกของประเทศไทยคนใดบ้างขึ้นบนสังเวียนแห่งนี้ครับไปติดตามแปดขุนพลนักชกได้เลยครับ คู่แรกนะครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์หกสิบห้ากิโลกรัมมุมน้ำเงินเพชรพะเยากอศักดิ์ไพลิน
Third fighter, sixty-five kilogram. We have เพชรพะเยากอศักดิ์ไพลิน
วันนี้จะดวลกับนักชกมุมแดงบอยสยามอันสุขุมวิท
And his opponent, บอยสยาม อันสุขุมวิท
นี่เป็นยอดมวยมันประจำสัปดาห์คู่ที่สามนะครับและยอดมวยมันประจำสัปดาห์เป็นมวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับมุมน้ำเงินฉายาสิงห์ร้ายภูพานราศีสิงห์ววิวัฒนานนท์
And in the fourth bout tonight, ราศีสิงห์ววิวัฒนานนท์
ส่วนนักชกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเสียงดังๆนะครับเพราะว่าเขาเป็น champion ของรายการนะครับฉายาขุนเข่าซาตานลูกต้นชอชนะทิพย์
And his opponent, the sixty-five kilogram champion ลูกต้นชอชนะทิพย์
เป็นแชมป์ด้วยนะครับน้องแซมครับแล้วหล่อด้วยนะลูกต้นเนี่ย
หล่อมากครับ
นะฮะเอาละครับสี่คนต่อจากนี้ไปนะครับจะมาชิงเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกวันนี้พิกัดน้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมคู่แรกนะครับมุมน้ำเงินฉายาขวัญใจหมวดรันฟ้าสยามดาบรันสารคาม
And now our fifty-seven kilogram tournament fighters ฟ้าสยามดาบรันสารคาม
วันนี้นะครับฟ้าสยามจะตัดเชือกกับนักชกมุมแดงจอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าโดโดแดงเขาทราย
And his opponent โดโดแดงเขาทราย
อันนี้คือรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งนะครับและรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่คู่ที่สองครับนักชกมุมน้ำเงินฉายาจอมยุทธพเนจรนักรบวสุนทรนนท์
And the second match of semi-final fight นักรบวอสุนทรนนท์
วันนี้จะตัดเชือกกับนักชกมุมแดงนะครับท่านผู้ชมครับฉายายอดมวยใจเพชรคมเพชรววิวัฒนานนท์
And his opponent คมเพชรวอวิวัฒนานนท์
รับรองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้สังเวียนแห่งนี้นี่พวกเขาจะมาประจันบานและเดือดแน่นอนนะครับลำดับต่อไปครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากกัปตันมิกซ์นะครับคุณธงทรงเพียรทรัพย์รองประธานบริษัท max มวยไทยจำกัดมาพร้อมเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือ ก
We would like to introduce Vice President of Max Muay Thai, Mister Song Song Pian Sap, with tonight's champion belt for the winning fighter. Who will be the champion? Stay tuned tonight.
เสียดายนะครับวันนี้คุณธงมาคนเดียวนะครับไม่มีคู่ชกนะ <laughs> มาพร้อมเข็มขัดเอาละครับท่านผู้ชมครับเราเห็นโฉมหน้านักชกทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาระเบิดความมันสะใจใน The Champion มวยไทยตัดเชือก เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจในช่วงที่หนึ่งเลยนะครับลืมบอกท่านผู้ชมไปน้องแซมครับว่ารายการของเราครับที่ Max Muay Thai Stadium pattaya รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกนั้นไม่ใช่มวยโชว์และที่นี่ไม่มีล้มมวยแน่นอนนะครับน้องแซมครับ
ทุกคนที่ได้แชมป์กลับไปได้ไปด้วยศักดิ์ศรีทั้งนั้นครับ
นี่คือความภาคภูมิใจนะครับของแต่ละค่ายมวยที่ส่งนักมวยเข้ามานะครับเอาละครับท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วหรือยังนะครับแซมพร้อมไหม
พร้อมครับพี่
ถ้าพร้อมแล้วจัดให้มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมขอเปิดสังเวียนมวยไทยตัดเชือกรอบรองคู่ที่หนึ่งนะครับ พิกัดน้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมท่านผู้ชมครับนักชกมุมน้ำเงินคนนี้เนี่ยเป็นนักชกจากอำเภอแกคำจังหวัดมหาสารคามนะครับฉายาขวัญใจหมวดรันจากค่ายดาบรันสารคามอายุนี้ต้องบอกว่าหนุ่มฉกรรจ์เลยครับยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง เอ่อเขามีลีลาแบบว่าเป็นนักชกที่เครื่องร้อนช้าครับเป็นมวยเข่ายัดแรงนะครับซ้อมมาดีมากครับแล้วคู่ต่อสู้ของเขาถ้าแก้ทางมาไม่ดีเขาเป็นมวยเข่าไส้แตกแน่นอนครับสถิติการชกแปดสิบห้า fight ชนะห้าสิบหกเสมอสองแพ้ยี่สิบเจ็ด fight ครับ
Our fifty kilogram tournament tonight, introducing the first semi-final match, fighting out of the blue corner representing Maha Sarakham, training out of Dabran Sarakam Gym at the age of twenty-two. He's also known as a clean master with a spear-like knees. He has a professional record of fifty-six wins, two draw, and twenty-seven losses.
นักชกคนนี้นะครับในมุมน้ำเงินจากจังหวัดมหาสารคามฉายาขวัญใจหมวดรัน ฟ้าสยามดาบรันสารคาม
คอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก เรื่องใหญ่กลายเป็นเล็ก คอเป็นทางสันหลังเป็นเหล็ก คนอดทนจนตาย
พ่อแม่พี่น้องครับอย่านั่งเฉยๆนะครับขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
And here's your fighters, fighting out of the blue corner, representing Maha Sarakham, the Clean Master. Let's hear it for ฟ้าสยาม ดาบรันสารคาม
วันนี้นี่นักชกมาแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นนะน้องแซมนะ
แต่เราสู้ผมไม่ได้สักคนเลยครับ
โอ้โหคุณหล่อมากต้องทำไฮไลท์ด้วยจะหล่อกว่านี้นะฮะ
ไม่ดีอะพี่
ส่วน ส่วนนักชกมุมแดงนะครับท่านผู้ชมครับจากอำเภอบ้านด่านนาขามจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับคนนี้เป็นจอมฉายานะครับจอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าจากค่ายกอศักดิ์ไพลินสังกัดแดงเขาทรายนะครับอายุยี่สิบปีครับคนนี้เป็นมวยเข่าเหมือนกันด้วยครับแล้วก็โหนตีรุนแรงครับลากมาแทงคนนี้เขาบอกฟิตมากแรงดีไม่มีหมดจริงๆนะครับด้วยสถิติการชกเจ็ดสิบเจ็ด fight ชนะสี่สิบแปดเสมอสองและแพ้ยี่สิบเจ็ด fight ครับ
And his opponent in the red corner, coming from Uttaradit province, training at Gorsak Thailand Gym, twenty years of age, and he also known as the Clean Fighters. He has the ability to unload his entire artillery with a non-stop attack. He has a professional record of forty-eight wins, two draw, and twenty-seven losses.
ไปเจอเขาเลยนะครับ นักชกมุมแดงจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ฉายาจอมยัดไส้เมืองกรุงเก่า โดโด แดงเขาทราย ไหนครับไหน เสียงอยู่ไหน
And here's your fighters, fighting out of the red corner, representing Uttaradit. Put your hand together and welcome Dodo Dang Khaosai.
นี่คือรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งนะครับ ส่งหน้าที่ต่อให้กับพี่อ้นสมิลาเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนครับ ช่อง แปด นั้นเสิร์ฟความสุขให้กับท่านผู้ชมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ
นี่คือรายการชิงแชมป์ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับแล้วก็ The Champion มวยไทยตัดเชือกทวีความรุนแรงมากขึ้นในด้านเรตติ้งรวมไปถึงการชกมวยของแต่ละสัปดาห์ครับ
ครับ
อ่า
นี่คือความมันความเร้าใจความสนุกของ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับ ซึ่งเราจะคัดเอานักมวย สี่ คนในพิกัดเดียวกัน ฝีมือใกล้เคียงกันนะครับมาพิสูจน์แชมป์ในวันเดียว โดยแชมป์นั้นจะได้รับเงินรางวัล
ห้าหมื่นบาท
อ่าแล้วก็รองแชมป์
อ่านะฮะ
สามหมื่น บาทนะครับ
ครับ
พร้อมเข็มขัดของแชมป์นั้นสวยหรูทีเดียวนะครับ วันนี้เราเลือกเอานักมวยในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับมาร่วมกันแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดโดแดงเขาทรายพระสยามดาบรันสารคามกรมเพชรววิวัฒนานนท์แล้วก็นักรบวสุนทรนนท์นะครับ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
เอาเลยครับเดินทางมาถึงครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ครับต้องบอกว่า สี่ คนที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับและคู่แรกเปิดหัวของรายการครับเป็นโดโดแดงเขาทรายกับฟ้าสยามดาบลันสารคามครับ
อ่า ครับที่นี่ถ้าต่อยสนุกต่อยดุเดือดนะครับ เราจะมีรางวัล fighter และก็ super fighter ให้นะครับ
ห้าพัน และก็ หนึ่งหมื่น บาทครับเตรียมรับได้เลยครับรายการแห่งการแจกครับเอาเลยครับมุมน้ำเงินครับฟ้าสยามดาบรันสารคามครับนายคณาชัยอ่อนเขียวครับยี่สิบสองปีจากอำเภอแก่คำจังหวัดมหาสารคามครับ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีนะครับเป็นกรรมการนาคินคำศรีส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาชัยนาทอาหารวิเศษแล้วก็ใจดีรูปบางปลาสร้อยนะครับ
เจ้าของฉายาขวัญใจหมวดรันครับ
อ่า
น้ำเงินครับ
เป็นลูกศิษย์ของร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลนะครับ
หรือว่า นั่นก็คือประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
อ่าคนนี้ทำให้วงการมวยอีสานนั้นต้องบอกว่ากลับมาบูมกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้ววันนี้ก็ส่งนักชกในสังกัดครับขึ้นทำการแข่งขันช่วงชิงแชมป์ครับส่วนมุมแดงครับโดโดแดงเขาทรายครับนายธานิสิทธิ์ธานาสิทธิ์ครับจดจำจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ยี่สิบปีครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับ ลูกศิษย์ของคุณแดงเขาทรายวันนี้เดินทางมาด้วยครับ
อ่า วันนี้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ถึงขอบเวทีเลยครับคุณแดงเขาทราย
ทางด้าน
แล้วก็ยืนยันแน่นอนว่าในวันที่สามกรกฎาคมนั้นจะพาคนไม่ยอมคนก็มาชกที่นี่
โอ้แล้วจะมีการเปิดตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในสัปดาห์หน้าครับ
อ่าในรายการแปดแม็ก muaythai นะครับในวันอาทิตย์นะครับ
นี่เลยครับเอาเลยครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับโอ้โหปาดหัวตัวเท่าแม่ได้ลอยนิดหนึ่งครับสำหรับฟ้าสยามครับวันนี้
โอ้ ลูกศิษย์ของหมวดลันอ่าโอ้ย
อ้าว
โอ้ยทีเดียวเลยครับศอกซ้าย อ่าไม่ต้องสืบเลยครับ
เอาเลยครับแบบนี้แม่ กรรมการอาคินนับถึงสิบก็ไม่ลุกแล้วครับ โอ้อะไรจะไวขนาดนี้ฮะ
ครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
นิ่งๆง่ายๆครับ
โอ้ยต้องบอกว่าได้จังหวะเลยครับโอ้แล้วรู้สึกว่า ปากจะแตกด้วยนะครับโอ้
นี่เลยครับคือความมันครับหมัด muaythai ครับประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ
โอ้
ทำให้โดโดแดงเขาทรายครับโอ้ปิดจ็อบง่ายไม่ถึงสามสิบวินาทีแน่นอนครับ
โอ้น่าจะเป็น นักชก คู่แรกของเวทีนี้นะครับที่ชนะน็อกคู่ต่อสู้ง่ายดายเหลือเกินครับโอ้ยตบ หมัดคู่ต่อสู้ก่อนนะครับแล้วก็ฟันด้วยศอกซ้ายครับดูครับ
ดูจังหวะครับแม่
นี่ครับ
ตบมือลงครับ
จังหวะตบมือลงแล้วโอ้ย
โอ้
เลือดกระฉูดตามศอกมาเลยครับดูครับโอ้ย
แม่จังหวะฟ้าสยามจะบวกฮุกซ้ายด้วยครับเอาแล้วครับพลาดไปเรียบร้อยแล้วส่งผลให้โดโด้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเป็นคนแรกครับ
โอ้ย
ส่วนที่สำคัญครับ fighter และ super fighter จะได้ไหมไปลุ้นกันบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับคู่แรกนี่ก็ดุเดือดเลยนะครับแล้วน็อกยกที่หนึ่งขอเสียงเฮดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ
ยี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นครับพี่จูนครับคุณผู้ชม
โดนศอกเข้าไปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมจะประกาศนะครับไปดูรางวัลเงินสนับสนุนนะครับว่าวันนี้เงินรางวัลพิเศษนั้นจะมอบให้ใครครับสนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max นะครับ fighter หรือ super fighter
Let's check out if it's, is it worth for the fighter prize or the super fighter prize.
ไม่มีรางวัลครับเร็วเกินไป เอาละครับท่านผู้ชมครับและผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบชิง champion ได้แก่ นักชกจากมุมแดงโดโด แดงเขาทราย
And winner by ways of knockout, Dodo Dang Khaosai.
นี่คือจอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าครับน็อกได้ยกที่หนึ่ง ยี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมามันกันต่อใน The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ